อำเภอสันทรายกับเพลง สาวตางามครับ
ยกมือ10 นิ้ว ขอน้อมวันทา คณะรำวงประยุกต์ ทีมเพชรน้ำหนึ่งอำเภอสันทราย ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเลน โรงงานอิฐมวลเบา SLP ผู้สนับสนุนหลัก พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วเจ้า ณดินแดนภูเขาสูงเทียมฟ้า อันเป็นป่าต้นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ผู้คนในชุมชนอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก่อให้เกิดโครงการป่ารักน้ำ อันน้ำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผืนแผ่นดินไทย พระพันปีหลวง เปี่ยมพระเมตตา แม่เปรียบผืนฟ้า โอบเอื้อจาวไทย ศูนย์ศิลปาชีพ มีมาแต่ไท้ จ้วยเหลือจาวไทย เมืองเลนสุขี จากโครงการพระราชดำริที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวเชียงใหม่ ก่อให้เกิดการหลอมรวมศิลปวัฒนธรรม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเมือง ดังคำที่ว่า นพบุรีศรีนครพิงค์ เมืองที่เป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรม ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเจิญทุกท่านพบและสัมผัสศิลปะการแสดงรำวงประยุกต์ ทีมเพชรน้ำหนึ่ง ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเลน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงงานอิฐมวลเบา SLP ผู้สนับสนุนหลัก ได้ ณ บัดนี้เจ้า
รักน้องมานานโอแม่ตาหวานฉ่ำชื่น กลางวันกลางคืนมีแต่สาวโศกา ยามจากการดายากนักยากนาจะได้เจอ เฝ้าคิดถึงเธอใจพรำเพอและอาวรณ์โอ้แม่งามงอนทำไมเราร้อนเศร้าหมองตัวพี่รักน้องหมายปองเจ้าผู้เดียวไม่แลเลี้ยวบ้างเลย พี่นี่เฝ้าคอยเจ้า แม่เงาพี่ก็ปองวันคืนใดไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเดือนแทนนั่นละนานวลนาสาวงามตาเจ้าเอ๋ยสาวตางามเจ้าเอ๋ย รักน้องมานานโอแม่ตาหวานฉ่ำชื่น กลางวันกลางคืนมีแต่สาวโศกา ยามจากการดายากนักยากนาจะได้เจอ เฝ้าคิดถึงเธอใจพรำเพอและอาวรณ์โอ้แม่งามงอนทำไมเราร้อนเศร้าหมอง ตัวพี่รักน้องหมายปองเจ้าผู้เดียวไม่แลเลี้ยวบ้างเลย พี่นี่เฝ้าคอยเจ้าแม่เงาพี่ก็ปองวันคืนใดไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเดือนแทนนั่นละนานวลนาสาวงามตาเจ้าเอ๋ยสาวตางามเจ้าเอ๋ย
หมู่เฮาคณะรำวงประยุกต์ ทีมเพชรน้ำหนึ่ง โรงงานอิฐมวลเบา SLP ผู้สนับสนุนหลัก ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีเจ้า
ป้ายไฟไปไหนครับป้ายไฟ อำเภอสันทราย อลังการงานสร้างจริงนะครับสำหรับทีมแรกนะครับเพชรน้ำหนึ่งจากอำเภอสันทรายนะครับโอ้โห ครับผมโอกาสนี้นะครับขอเชิญนะครับท่านนายอำเภอสันทรายนะครับท่านนพดลสุรสังวานนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสอำเภอสันทรายค่ะท่านสมานเสตพันธ์นะคะและท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเลนท่านวิเชียรพุทธานะคะแล้วก็ยังมีท่านปลัดเทศบาลตำบลเมืองเลนค่ะท่านอัดชัยมงคลนะคะและกำนันตำบลเมืองเลนค่ะท่านเอกวิทย์เขมวงศ์นะคะ
ครับผมพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเมืองเลนนะครับปลัดอำเภอสันทรายนะครับ ท่านนาฏนารีนะครับสาธุเมนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองแหยงนะครับท่านจำเริญศรีวิชัยนะครับและท่านท้องถิ่นอำเภอสันทรายท่านกันทิกาออนศรีนะครับขึ้นมอบพวงมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมอำเภอสันทราย
โอ้ยขอบอกว่าขนาดทีมแรกนะเจ้า
เหมือนเมื่อวานเลยครับพี่เบนครับทีมแรกนี่ทำให้กรรมการหนักใจเหมือนกันเลยนะฮะ
เอ็นดูกรรมการขนาดเลยนะเจ้า สตาร์ทหัวสมองแล้วก็สตาร์ท ความชื่นความชอบอย่างหนักหน่วงเลยนะเจ้าสำหรับทีมแรกในวันนี้นะเจ้า
ผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันนะครับขอทุกท่านนะครับพร้อมนางรำนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับกล้องหลักหน้าเวทีนะครับ ช่างกล้องจัดภาพได้เลยนะครับ
ทีมเพชรน้ำหนึ่งนะคะอำเภอสันทรายนะคะที่ได้วาดลวดลายในเพลงสาวตางามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ค่ำคืนที่2ของการประกวด รำวงย้อนยุคนะคะเป็นทีมแรกนะคะเพชรน้ำหนึ่ง
ประยุกต์นะครับ จะบอกว่าทีมนี้เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แม้แต่ข้าวโอ้โหเอาข้าวมาจิ้มแล้วก็เกี่ยวขึ้นนะฮะ
นี่
โอ้ย
ที่พี่เบนเห็นนะข้าวแตนเจ้านี่เป็นแบบที่อำเภอสันทรายนี่เรื่องชื่อลือชามากนะเจ้าสำหรับข้าวแตนน้ำเต้านะเจ้า
ครับ อ๋อ ครับ ผมถึงบอกครับว่าถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่อย่างผมเนี่ยครับหรือว่าคนที่อยู่ในส่วนของการทำงานในเมืองนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นวิถีชีวิตของคนในแต่ละอำเภอนะครับ
ค่ะ
และเวทีนี้ครับเป็นสิ่งที่สะท้อนครับว่าในแต่ละอำเภอครับ มีของดีของเด็ดเอกลักษณ์นะครับ
มี ของดี การใช้วิถีชีวิตยังไง
ใช่ครับผม
นะคะ
ก็นะครับอย่างที่บอก
ระยิบระยับบ๊อบวาวนะคะ
เดี๋ยวรบกวนทุกทีมนะครับขยับลงมาหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่นะครับในการมอบรางวัลนะครับ ขอขยับลงมานิดนึงนะครับ
ด้านหน้าเลยค่ะอำเภอเชียงดาว
ขยับลงมานิดนึงนะครับขอทุกท่านครับ
เรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยนะคะ
ครับขอขยับลงมานิดนึงครับ
ค่ะ
จะได้มีพื้นที่ในการมอบรางวัลนะครับซึ่ง
โอเค เพชรน้ำหนึ่ง
ใช่ครับ
เชียงดาว
ครับ
ครับ
โอเคนะครับ อีกทีมนึงนะครับกำลังเดินทางมา โอเคนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ช่างภาพเก็บภาพได้ก่อนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะมีการมอบเงิน 20% จากรายได้นะครับ ค่าพวงมาลัยให้แก่ทีมรำวงทั้ง 5 ทีมครับ พี่เบนครับ
ค่ะ ซึ่ง ในการนี้นะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ ก็จะมีการมอบรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับผมแต่รางวัลปลอบใจเราไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะมีทั้ง5ทหารเสือเลยนะคะที่จะมอบให้กับแต่ละทีมเลยนะคะ
ครับผม
ถือได้ว่าเป็นการมอบความอบอุ่นให้ในงานฤดูหนาวครั้งนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นการมอบเงิน 20% อย่างที่เราได้สัญญาให้กันไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะค่ะและลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายอำเภอหางดงค่ะท่านจักรินทร์สิรินธรภูมินะคะได้ขออภัยค่ะท่านจักรินทร์นะคะนามสกุลสิรินทรภูมินะคะขอเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะเพื่อมอบเงินสนับสนุน 20% ให้กับทีม เพชรน้ำหนึ่งนะคะจากอำเภอสันทรายค่ะ
ขอเรียนเชิญตัวแทนของทีมเลยนะครับอำเภอสันทรายนะครับ ทีมเพชรน้ำหนึ่งนะครับ มารับเงิน 20% นะครับ จากท่านนายอำเภอหางดงครับเรียนเชิญเลยครับ ไปพร้อมป้ายเลยครับ ไปพร้อมป้ายเลย
เรียนเชิญไปพร้อมป้ายเลยค่ะตัวแทนค่ะ
ทีมไหนอยู่อำเภอสันทรายไปเลยครับ ปรบมือดังๆด้วยครับอำเภอสันทรา
ค่ะ
ย อย่างที่บอกครับว่าเงินมาลัยของแต่ละท่านนะครับที่ท่านมอบให้แก่ทีมนะครับที่ท่านชื่นชอบจะ cashback คืนกลับไป 20% ครับผม
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านกรินพลชัยยาพิบูลค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียนะคะได้ให้เกียรติมอบเงินคืน 20% ให้กับทีมอำเภอเชียงดาวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ
ปรบมือให้กับทีมฮักเชียงดาวจากอำเภอเชียงดาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านอุดมดวงดีท่านนายกเทศบาลตำบลแม่ท่าช้างค่ะอำเภอหางดงนะคะได้ให้เกียรติมอบเงินคืน 20% ให้กับทีมสาวอินทนนท์อำเภอจอมทองด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ กราบขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ท่าช้างนะคะท่านอุดมดวงดีค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวงค่ะโดยท่านก่อชิเพชรไพรพนาวันนะคะได้ให้เกียรติมอบให้กับทางทีมอำเภอหางดงค่ะทีมชมรมรักสุขภาพด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ